ขึ้น2 3และลง4ขวา5และ6ซ้าย7และ8แยกไขว้ขวา1และไขว้2 3และไขว้4ก้าวหน้า5และลงหลัง6 7และขึ้นหน้า8และขวา1 2กระชาก3และ4 5เคาะ6คลิก7และ8วรชา1และ2 3และ4ยัน5และ6ชิด7 3และ4 5และ6 7และ8แยกไขว้1และไขว้2 3และไขว้4 5และ6 7และ8แตะ1 2 3และ4เข้าซ้าย5เคาะ6คลิก7และ8วรชา1และ2 3และ4ยัน5และ6ชิด7และ8เลิก1และขึ้น2 3และลง4 5และ6 7และ8แยกไขว้1และไขว้2 3และไขว้4ก้าวหน้า5และลง6 7และขึ้น8แตะขวา1 2กระชาก3และ4ก้าวซ้าย5เคาะ6คลิก7และ8วรชา1และ2 3และ4ยัน5และ6ชิด7และ8เลิก1และ2 3และ4 5และ6 7และ8แยกไขว้1และ2 3และ4ข้างหน้า5และ6 7และ8แตะ1 2 3และ4 5เคาะ6คลิก7และ8วรชา1และ2 3และ4ยัน5และ6ชิด7และ8เห็นไหมเพลงมันไม่เร็วหรอกทันคลิกทัน ตกลงจะเปลี่ยนไมค์หรือเปลี่ยนช่างดีเนี่ย ฮะไม่นี่ใหม่แล้วใหม่แล้วมันช็อต เปลี่ยนคนซ่อมดีกว่านะ
ตั้งมือตั้งมือ
เปลี่ยนซ่อมคนซ่อมที่บ้าน
เบิ้ล
สวัสดีค่ะ
ไป
เอาแล้วไง
เบิ้ล ถอยหลังไป เบิ้ล เบิ้ล มือนี้มือนี้ เฮ้ย มา
ไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8แยกไขว้1และ2
เบิ้ล แรงเลยแรงเลยสองฮุก สองฮุก ด้วย ฮุกด้วย ฮึบ ฮึบ มาแอบมา เหยียบฮุก ฮึบ ฮึบ เข้ามา ฮึบ ฮึบ สองสองฮึบ เข้ามาเข้ามา ไปเว้ย ฮึบ ฮุก ดึง ออกข้างออกข้าง สองดึง เลย เลยสองดึง ฮุกด้วยฮึบ ฮึบ ขยับไปต่อไปไป ฮึบ ฮึบ บิดไปบิดไปบิด ย่อบิดบิด ย่อย่อ ไปไปเต้นไป
ใคร
บิดบิด บิด ไปไปไป
เดี๋ยวบอกขาพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ
ฮึบ
สัก2 อาทิตย์เขาบอกอย่างนั้น
ตรงดึง
ครูฟาง ปากลาน
ดูตรงฮุบ
เขาเห็นคลิปเราแหละเขามาเที่ยว
ดึงอ่ะดึง
เขาจะมาเยี่ยมก็น่าจะเป็นสวซะส่วนใหญ่
นะ ตรงดึง
มาจากการร่มเกล้า นะคะ
ไป
เรียกเราทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเต้นด้วยกัน
ตรงดึง มามาตัวเข้ามาเข้าข้างมา
พูดแล้วกัน
เข้าข้างมา
นะแต่ถ้า
เข้ามาเข้ามา เข้ามาดูดิเข้ามา
แต่
เข้ามา เข้ามาฮุกลง ฮึบ
ให้เขาเลือก
เข้ามา
เขาก็เลยเลือกไว้คือ
ฮุก
เพลงที่หนึ่งก็คือของครูวัยเก่าที่เต้นมาก่อนช้าๆอันนั้นเหมาะกับสว
ทำไม ฮึบ มา มา
เพลง อะไรนะรักเก่าข้างกองฟางเพลงที่สองก็คือปีเตอร์สามชาอันนี้ใจสู้
มา อย่าไปอย่าไป มาเต้นมาเต้นมา
กำลังฝึกอยู่ ส่วนอันที่สามก็คือของครูฟิตรักคือฝันไปเดี๋ยวเราทวนรักคือฝันไปก่อนก็ได้มา
ดึง
รักคือฝันไป
ฮึบ ฮุก
รักคือฝันไป
ก้าวด้วยขาดึงอ่ะฮึบ
เรียนแล้วแต่อยู่ครั้งเดียวที่นู่น แต่ที่หนึ่งนะคะ
เข้าขาเข้าขา
เดินเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
ทำไม
ออกขวาหนึ่ง
แรงแรงแรง
และขึ้นสอง
ดูดิ
สามและลงสี่แล้วไปขวา
ฮึบ
ห้าและหก
ตอนฮุกขาอย่างไว้ลูกพอ ขาไม่ลอยขึ้นอย่างนี้
หนึ่ง
นะ
และขึ้นสอง สามและลงสี่
ถ้าเกิดว่าเรา ดึงแค่นี้มันกลับไปถึงเขา
ห้าและ
ต้องเข้า
เจ็ด
เข้าใจไหม
และแปดนี่คือแปดที่หนึ่งแปดที่สองแยกไขว้เนาะหนึ่งและสองแล้วก็กลับสามและสี่นี่คือด้านหน้า
อีกยกหนึ่ง
ห้าและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและ
ตาตาตา
ห้าและหกเจ็ดและแปด เขาลืมกันหมดแหละ อ่ะสรุป ตัวสุดท้ายที่สะโพกอ่ะ
ตอน
ก็คือเราสมมติหน้านี้ โอ้ย
โอ้ โอ้ย 1,000